ตอนนี้ก็อยู่ หลังโรงเรียนนะฮะโรงเรียนเก่าผมเองนะคุณดูผมไม่ได้มานี่ ที่มาเล่นล่าสุดหลังเรียนจบเนี่ย15 ปีบวกๆเลยนะฮะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะอยู่ที่โรงเรียน แห่งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะไม่พูดก็แล้วกัน
อืม
วันนี้พาชมรถตลอสวยๆ คีนๆเนียบๆงบแบบไม่ได้เยอะมากนะครับไปจ่ายตลาดได้ขับมาโรงเรียนได้สบายใจนะฮะนี่คันนี้เลย คุณหน้าคุณตานะใครที่ดูต๊อกๆผมบ่อยๆนะฮะนี่ ดูรายละเอียดรอบคันก่อนนะฮะ เนี่ย ยังไง เจ้าของรถยังหล่อครับน้องๆไม่อยากจะขิงมากครับผมรถหล่อคนหล่อสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อต้นกล้าครับ
เนี่ยต้นกล้าจิตตพจน์นี่รักไข่มุกเหมือนเดิมเด้อจ้า
ครับ TK ท้ายบ้านวังครับ
เนี่ย TK ท้ายบ้านวังนะฮะนี่ ก็เดี๋ยวเปิดหัวเรื่องสติกเกอร์ก่อนเลยต้นกล้าสติกเกอร์ตัวนี้มีจำหน่ายแบบเป็นชุด part ไหม
ไม่มีครับอันนี้คันเดียวในโลกครับเป็น
นี่เขาเรียกว่าเป็นงาน
limited ครับ
custom
ใช่ครับ
ทำที่ไหนครับบอกคนดูนี่
ฮักสติกเกอร์ครับ
ฮักสติกเกอร์นะฮะ
ราคาคุยง่ายครับเป็นกันเองครับ
โอเคนะฮะก็จะเป็นชุดเขาเรียกว่าเกือบ full นะฮะเกือบ full ก็คือหมายถึงว่าเกือบเต็มคันนะฮะอันนี้ก็ถือว่าไม่แพงมากเนาะต้นกล้า
ไม่แพงครับ3,000แต่ต้องได้ครับ
3,000แต่ต้องได้แล้วออกแบบด้วยนะออกแบบ custom
รวมติดตั้งเลยครับ
รวมติดตั้งด้วย
ใช่ครับ
นะฮะก็ติดต่อฮักสติกเกอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นโปรไฟล์ของฮักไว้ให้นะครับนะโอเคเดี๋ยวดูรายละเอียดก่อนต้นกล้าเอาเล่าคันนี้หน่อยต้นกล้าคันนี้110 LED ปีไหนครับลูกพี่
2022ครับ
2022นะครับเป็นตัวหลังไมค์ดิจิตอลนะครับแต่นี่
ไม่ กระปุกธรรมดาครับ
ไม่แต่งอะนะด็อกเตอร์ล่าสุดนะเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จับปิดเองไหมเนี่ย
ใช่ครับ ให้พี่แถวบ้านเปลี่ยนให้ครับ
อ๋อพี่แถวบ้านเปลี่ยนให้นะครับมีวัดโวลต์เรียบร้อย
มีครับ
นะครับใช้งานได้
ได้ครับ
นี่นะฮะ ชุดบนก็จะประมาณนี้นะครับเล่าคันนี้ทีเนี้ย110คันนี้ก่อนที่จะมาตลอต้นกล้า สเต็ปอะไรอ่ะ
คันนี้ แรกๆก็ เดิมครับขยับ
ทรงอะไร
ทรง
เดิมๆเลย
กลับไปทรงเชงครับตอนนั้น
อ๋อเหรอจะไปทรงเชงนะเกิดอะไรขึ้นต้นกล้าตอนนั้น
ครับ อุบิเหตุครับแม่ด่า
<laughs> อุบิเหตุ
ใช่ครับ
แม่เบรกไว้ก่อน
เบรกครับ
แล้วทำไงต่อทีเนี้ย
ก็เลย
ก็เลยเปลี่ยนใจ
คิดไปคิดมาว่าตอนแรกว่าจะไปอินโดเลยครับแต่ว่า ไม่ถูกใจเท่าไหร่ครับอินโดก็เลยนี่แหละครับได้
ตลออันนี้คือขับมาโรงเรียนทุกวันไหม
ใช่ครับ ไม่ครับผมกลัวอยู่ครับ
เหรอ เอาเหรออ๋อมีท่อด้วยใช่ไหมคันนี้
มีครับลั่น
มี แต่ตอนเลิกเรียนไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกตอนเช้าๆอ่ะ
โอ้เสียวหลังครับ
เสียวหลังอยู่เหมือนกันนะต้องค่อยๆตอดๆไปนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นท่อผ่าอะไรในถามก่อนเลยก่อนที่จะไปดู
เปิดครับแป๊บจิกเกียวครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
กล้าขี่มาโรงเรียนไอ้ทิศโคตรใจนะเดี๋ยวดูของแต่งชุดหน้าหน่อยนะครับก็การจัดทรงตลอเนี่ยคือ ก็เรียบง่ายนะครับ มีการยกแกนไหมหรือว่าทรงเดิมเลย
โหลด1 นิ้วครับ
1 นิ้วนะครับยกแกน1
ครับ
นิ้ว
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าเรายกแกน1 นิ้วนี่ก็ อ๋อต้องตัดใช่ไหม
ตัดครับตัด
ไม่งั้นก็ไม่ถึง1 นิ้วเนาะ
ใช่ครับ
ถูกไหม นี่นะฮะตัดเรียบร้อย เห็นไหม ใครตัดบางคนให้วะเนี่ยเนี้ยบจัดเลยวะ
ร้านสุพัฒน์ครับแถวบ้านครับ
แถวบ้านเนาะอยู่บ้านเป็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคประมาณนี้อยู่ขอนแก่นนี่แหละเขาตัดให้
แมนครับ
โอเค วงล้อ S ตองทรง MT หรือว่าทรง A นะเขาเรียก
ทรง เขาเรียกทรงเอครับ ยิงสาย
ทรง A ทรง
ยิงสาย
A ลายสายฟ้านะครับผม
อาจจะมีรอยนิดนึงครับ
ก็คัน คันนี้ก็ต้องบอกว่าเน้นน้ำเงินดำอะเนาะ นี่นะครับผม เน้นน้ำเงินดำนะครับ เดี๋ยวต้นกล้าลองเอารถลงให้ดูหน่อยโหลดหน้า1 นิ้วถูกไหม
ใช่ครับ
โช้คหลังสูงเท่าไหร่ต้นกล้า
320ครับ
320จะได้ทรงประมาณนี้ขาตั้งสูงเท่าไหร่จำความสูงได้ไหม
17 เซนครับ
17 เซนนะฮะเป็นขาตั้งตัว SR ไหมหรือว่าตัว HG
SR ครับ
SR นะครับผมย่อมาจากอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับหลัง320หน้า1 นิ้วนะครับตัดบังโคลนเพื่อยกแกนขึ้นเรียบร้อยนะครับผมเซ็ตโช้คเซ็ตน้ำมันนี่ก็จากโรงงานเดิมศูนย์เลยไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรครับ
หิ้วยางเบอร์อะไรครับหน้าหลัง
ข้างหน้าเป็น225ครับข้างหลังเป็น250ครับ
250นะครับข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกยางลายอะไรนะเนี่ย
ลายตรงครับ
ลายตรงเนาะนี่นะฮะ ปั๊ม81นะครับจานใบตันนะเขาเรียกเนาะ
ใช่ครับ
โอเค นะครับสเต็ปเครื่องทำไหมคันนี้
ทำครับ
ทำเหรอเฮ้ยมีสเต็ปด้วยเหรอคันนี้ ขี่เล่นสเต็ปอะไรอ่ะบอกคนดูสิ
53บวมนิดหน่อยครับ
<laughs> เฮ้ย53บวมนิดหน่อย
บวมนิดหน่อยครับ
เอาแล้วมันก็ความหมายของมันก็คือหมายความว่า53หมกหมกนั่นแหละ ก็คือตัวนี้มันเป็นเจนโครงคู่นะครับพอแต่ว่าเราทำ53ปุ๊บมันจะได้เปรียบตัว S4 S5 เนาะ
ใช่ครับ เหมือน56ตัวเก่าครับ53
ประมาณนั้นนะแล้วได้เปลี่ยนก้านไหมหรือว่าใช้ก้านเดิม
เปลี่ยนหมดเลยครับ
หมดเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับเสื้อเบิกใหม่หมดเลยครับ
เบ็ดเสร็จเฉพาะค่าทำเครื่องตอนนั้นหมดประมาณเท่าไหร่
13,000นิดๆครับ
13,000 นิดๆมี test จีไหม
แต่ต้องได้ครับ เทสครับ
ประมาณเท่าไหร่อะเท่าไหร่บวกอะเอาน้อยๆไว้ก่อนตีน้อยๆ
103กับ4ครับ
103เกือบ 4รถหนักนะครับ
รถหนักครับรถหนัก ล่อนนะครับล่อน
ขี่ไหมขี่เองไหมหรือว่า
ขี่เองครับ
อ๋อขี่เอง รถมันล่อนใช่ไหม
ล่อนครับ
มันเลื้อยเป็นงูเลยป่ะ
เรือครับต้องเช็คลมยางครับก่อนเทส
อ๋อเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันช่วงนั้นอาจจะยางอ่อนก็ได้ นะต้องกล้ามาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับรถเขาก็เนียบ ก็พอสมควรเลยนะทุกคนแต่ผมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะอาจจะมีรอยตามการใช้งานแหละรถเนี่ยก็ผ่านมา3 ปีแล้ว
ใช่ครับเหยียบ
ถูกไหมหมดงวดยัง
ซื้อสดครับ
ซื้อสดเชนไม่มีงวดด้วยว่ะเจ้าโน่ อย่างจูนนี่คอเป็นคอไทเทเนียมแท้ใช่ไหม
เทครับ งานสร้างเลยครับ
ไทเทเนียมแท้ งานสร้างใครทำให้
เบิ้ลลาดกระบังครับอยู่สมุทรปราการครับ
เบิ้ลลาดกระบังใช่ไหมส่วนคอส่วนปลายนี่ก็จะเป็น สั่งทำเองไหมหรือว่า
ใช่
มี
สั่งผ่าปกติท่อนี้เป็นท่อหมกครับ
อ๋อเหรอ เราไปผ่าที่ไหนอ่ะใบเนี้ย
ร้านเดียวกันกับทำข้อไทเทครับ
อ๋อเบิ้ลอะไรนะเบิ้ลอะไรนะ
เบิ้ลลาดกระบังครับ
เบิ้ลลาดกระบังอ๋อก็สั่งยกเซตมาเลย
ใช่ครับ
ทั้งคอทั้งปลายถูกไหมแป๊บจิกเกลียว แหมถ้าเราสตาร์ทในโรงเรียนได้ไหมวะ
ผมอาจจะ
สตาร์ทแค่ฟังเสียงน่าจะได้เนาะ
เดินหอบนิดนึง
แล้วเราก็กลับบ้านเลยเนาะ
นะ
หลังจากนั้นก็ตัวใครตัวมันเด้อ
ตัวใครตัวมันครับ
หยอกหยอกหยอกอ่ะ มาดูโช้คหลังกันบ้างค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยโช้คหลัง320ตัวนี้
แลกมาครับ
แลกมาไม่ได้บวกเพิ่มเลยเหรอ
ไม่ครับ
อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นใส่อะไร
ใส่แกนดำครับโชว่าครับมีเม็ดปรับ
โชว่าแกนดำ อ๋อมีปรับ rebound
เทียบแท้ครับ
เทียบแท้
ใช่ครับ
เป็นงานประกอบไหมหรือเป็นงานเทียบแท้ที่ไม่ใช่งานประกอบ
งานเทียบแท้ที่ไม่ใช่งานประกอบครับ
อ๋อโอเคส่วนสีเนี่ยเราไปทำเองไหมหรือยังไง
สี powder coat ครับ
อ๋อสี powder coat อันนี้เราไปทำเพิ่มเอง
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นสีอะไรเนี่ย
สีดำครับ
สีดำนะฮะพอไปทำสีน้ำเงินแล้วก็มันก็กลืนไปกับรถนะต้องบอกว่ามันก็ match ดีนะเขาเรียกว่าคุมโทนได้ดีนะครับ สุดท้ายไอ้กระเจี๊ยบนะด็อกเตอร์โอ้ยอย่ามาน้องไข่มุก
บอแม่ครับ
น้องไข่มุกเฮ็ดเจ็บเดียว
อาจจะเป็นคอนเซปต์ครับคอนเซปต์
เอาคอนเซ็ปต์เตี๋ยโอ้อ่ะเดี๋ยวพูดถึงตัวกระป๋องนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานเทียบแท้หรือว่าไอ้ก๊อปนี่แหละที่เขาเรียกกันนะครับถ้ามีแก๊สจริงๆนะดีดฟังเสียงดูอันนี้ไม่มีแก๊สนะผมเคาะดูแล้ว เนี่ยมันจะดังแหลมๆไม่รู้ได้ยินเสียงไหม เนี่ยแต่ถ้าดังแล้วเป็นอีกเสียงนึงอ่ะปักปักปักแน่นๆอ่ะอันนั้นคือมีแก๊สนะครับแต่นี้ก็คือเป็นเซ็ตน้ำมันแล้วก็กระป๋องโชว์สวยๆ
ใช่ครับ
นะฮะข้างหลังก็ยางเบอร์250นะวงล้อนี่เป็น 1.4 หน้าหลังเลยไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับมีฝาดำ CNC เรียบร้อยใช้สวิงอาร์มเดิมบังโซ่เดิมนะครับหิ้วน็อตเลสน่าจะทั้งคันเลสของใครเนี่ย
เลด รวมกันครับ
อ๋อรวมกันมีหลายแบรนด์
มี มีหลายแบรนด์ครับ
ไปดูฝั่งซ้ายดูบังโซ่ฝั่งซ้ายหน่อย นี่นะฮะ มีหลายแบรนด์มีหลายแบรนด์พักเท้านี่เขาเรียกพักเท้าอะไรนะตัวข้างหลัง
พักเท้าฮายาเต้ครับ
ฮายาเต้นะครับเฮ้ยพี่เจอแล้วจุดที่ยังไม่มี
ใช่ครับ
นี่ไงเติมเลยลูกพี่เนี่ยเติมเลย
ใช่ครับต้องเติมครับ
ต้องเติมแต่ว่ามันก็แน่นแล้วนะน็อตเลสเนี่ย ถือว่าแน่นพอสมควรเลยก็อย่างที่บอกเลยฮะตลอที่ลงช่องเราคือไม่ต้องแบบแพงอะไรมากมายนะเรียบหรูแบบประมาณเนี้ยก็โอเคลงช่องได้เลยนะครับที่สำคัญเลยคือแผลต้องน้อยๆอ่ะเหมือนคันนี้แทบจะไม่มีแผลเลยนะมีฝั่งขวาฝั่งฝาครอบคลัตช์อ่ะแค่ตรงนั้นเองนะครับนะประมาณนี้53บวมนิดหน่อย
บวมนิดหน่อยครับ
นะ แต่มันสวยนะเอาอีกที ต้นกล้าเดี๋ยวลองหมุนรถเดี๋ยวดูฝั่งขวาบ้างนั่งให้เจ้าของรถนั่งนะฮะ ดูฝั่งขวาบ้าง สวยๆเนี่ย ทีเคท้ายบ้านหว่างกิตพจน์ส่งเข้าประกวดรักไข่มุกคือเก่าเด้อน้อง <laughs> กูเหรอชอบแคปชั่นนายจริงๆเลยว่ะเนี่ยดีไม่ใส่คำว่ารักไข่มุกเข้าไปด้วยนะ
อันนี้ปิดไว้ครับอันนี้ปิดไว้
อ้าวไปเจอมาแล้วเหรอ
ไปเจอมาครับ
ยังไงอะต้นกล้าไปเจอที่ไหนมา
โดนเขาตัดหน้าครับอยู่กาฬสินธุ์ครับ
เหรอล้มไหม
ล้มครับสะกิดตึ๊บ
เหรอ
ตอนแรกผม เบรกเกือบอยู่แล้วครับแต่แบบ มันใกล้เกินครับ
อ๋อมันระยะประชิด
ครับแล้วก็สะกิดแล้วผมก็เลยล้ม
มีรอยตรงไหนบ้าง
มีตรงนี้ครับบางโคลน
พวกตุ้มไปหงไปแฮนนี่เป็นไหม
เป็นครับอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับ
แต่ว่าอันนี้ อ๋อนั่นนี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะ
อันนี้ ครับ
อันนี้เป็นปั๊มเบรกเดิม
เบรกเดิมครับ
อ๋อแต่อันนี้คือใส่หลอกๆสวยเอาเรื่องจัดโอเคต้นกล้าประมาณนี้นะครับเอารวมๆแล้วลองตีคร่าวๆต้นกล้าพอจำงบได้ไหมเราหมดกับคันนี้ไปประมาณเท่าไหร่
ใส่หลอครับใส่แอคครับ ถ้าทรงนี้นะครับประมาณ หมื่นนิดๆครับ
หมื่นนิดๆไม่รวมค่าเครื่องนะใช่ไหม
ไม่รวมครับไม่รวม
ไม่รวมค่าเครื่องไม่รวมค่าท่อลืมถามเรื่องท่อเนี่ยท่อนี่หมดไปเท่าไหร่
4,000 กว่าบาทครับ
4,000 กว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะอยู่ประมาณ30ใบเทาอ่ะไม่รวมราคาตัวรถนะ
ชุดล้อก็กินไปเยอะแล้วครับ
นะครับผม ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ30อาจจะมีบวกลบนะครับก็ลองคิดดูก็แล้วกันนะครับก็นี่แหละไม่ต้องแบบหวือหวาอะไรมากนะครับใครมีตลอแบบนี้ลองส่งมานะครับผมนะถ้าถูกใจเดี๋ยวผมไปหานะฮะถ้าไม่ใกล้ <laughs> ถ้าไม่ไกลเกินไปนะครับเดี๋ยวไปหานะวันนี้ขอบคุณต้นกล้า TK ไทยบ้านวังด้วยนะครับที่
ผมครับ ฝาก
เอารถมาให้ชมนะครับก่อนที่จะไปอะไรนะเอามีแผนใหม่แล้วเนี่ยต้นกล้าเอาบอกคนดูหน่อยดิ
ทรงแว้นครับ
ทรงแว้น
รอชมได้เลยครับ
อีกทีนึงทรงอะไรนะ
ทรงแว้นครับ
ทรงแว้นรอชมได้เลยนะครับน่าจะมี EP 2แหละสำหรับต้นกล้า
มีครับมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอเขาปั้นใหม่ก็แล้วกันนะครับนะว่าจะออกมาเป็นในรูปลักษณ์แบบไหน เอาไปสักนิดนึงที่พี่อยากรู้อันนี้พี่อยากรู้ส่วนตัวเลย ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่ไหมอะ
เป็นครับแต่จะเป็นน้ำเงินทั้งคันครับแล้วก็เอาแบบสติกเกอร์ใหม่หมดเลยครับ
อ๋อออกแบบจะเอาฮักสติกเกอร์ให้เขาออกแบบใหม่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับทั้งคันจัดเต็มแน่นอนครับ
เฮ้ย เชดวางแผนได้ดีวางแผนได้ดีต้นกล้าอ่ะโอเคยังไงฝากติดตามต้นกล้าด้วยนะครับ
ครับ
TK ไทยบ้านวังอยากเอารถลงช่องส่งรูปแจ้งพิกัดมาไม่ไกลเดี๋ยวไปหากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียง ก่อนจะปิดคลิปกันครับผมไป ไปเลย เดี๋ยวตามถ่ายน้ำก้น เอาแบบใดวะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ต้องเย็น ขาสตาร์ทพอมีเขินกล้องวะ ไปตัวกล้าพอกันเนาะ ครับผม
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด